คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ใครที่ทำงานอยู่ค่ะแล้วมีบรรยากาศของกริบในที่ทำงานไหมคะ กริบคืออะไรคะ คือแต่ละคนไม่กล้าพูดอะค่ะ พอพูดไปแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากับตัวเอง พูดไปแล้วค่ะ ทีมงานเองนะคะ จะหัวเราะเยาะหรือเปล่า พูดไปแล้วค่ะ จะได้รับการยอมรับไหม พูดไปแล้วค่ะ จะถูกต่อว่ากลับมาหรือเปล่า พูดไปแล้วค่ะ จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นคิดเยอะไปไหมค่ะ เรื่องที่พูดนั้นจะน่าขายหน้าไหม ก็เลยเลือกที่จะไม่พูดดีกว่าค่ะ ยุคปัจจุบันนี้ค่ะ มีการพูดถึงคำว่า psychological safety หรือคำว่า team psychological safety กันมากขึ้นนะคะ มันเกี่ยวข้องอะไรกับคำว่ากริบในเมื่อกี้นี้คะ Team Psychological Safety ค่ะ เป็นความปลอดภัยทางจิตวิทยาในทีมค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเรารู้สึกได้ไหมว่าทีมเป็นพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ที่เราจะพูดคุยกันได้ค่ะ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม นึกถึงนะคะ ถ้าคนทำงานค่ะ รู้สึกว่าจะต้องคอยกลัวกัน คอยกังวล คอยเกรง คอยกัก คอยเก๊ก คอยเก็บไว้ คิดว่าทีมจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามค่ะในทีมค่ะ มีแต่คนกล้าค่ะ กล้าที่จะก้าว กล้าที่จะพูด กล้าที่จะเสนอความเห็นค่ะ กล้าที่จะเตือนกันและกันค่ะ กล้าที่จะคิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นออกนอกกรอบใหม่ เพื่อผลงานที่ดีขึ้น เพื่อให้ได้นะคะ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ให้ได้สิ่งดีเกิดขึ้นในทีม คิดว่า2ทีมนี้จะแตกต่างกันหรือเปล่าคะ เอมี่ เอ็ดมันสันค่ะ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์นะคะที่ Harvard Business School ค่ะ เธอได้ทำการศึกษาวิจัยค่ะ ในเรื่องของ Team Psychological Safety เนี่ยมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยที่เธอเองเรียนปริญญาเอกนะคะ อยู่เลย เธอได้ศึกษานะคะกับทางหน่วยงานที่เรียกว่าเป็นหน่วยงานสาธารณสุขนะคะในวงการแพทย์ค่ะ เธอตั้งข้อสังเกตแล้วก็เกิดคำถามมากๆเลยค่ะว่า เอ๊ะทำไมนะคะในทีมแพทย์เนี่ยที่มี performance หรือผลการปฏิบัติงานที่ดีมากค่ะ กลับกลายเป็นว่ามีความผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นในทีมค่ะ เยอะมากกว่าทีมที่เรียกว่าผลงานก็ไม่ดีนะคะ แต่ทีมเหล่านั้นค่ะกลับรายงานว่าเขานั้นไม่ค่อยจะมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นเลย น่าแปลกไหมคะ มันท้าทายมากกับความเชื่อเราในสมัยก่อนเลยนะคะว่าถ้าทีมที่มีประสิทธิภาพการทำงานของทีมสูง นั่นหมายความว่าจะต้องมีความผิดพลาดน้อยมาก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 เลย แต่ทำไมค่ะในที่นี้ค่ะ เอมี่ เอมมอนสันกลับพบว่าในหน่วยงานแพทย์เองค่ะ ทีมที่ผิดพลาดเยอะกลับกลายเป็นว่ารายงานความผิดพลาดที่เยอะเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานมันสูงมากกว่า พอศึกษาวิจัยเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เจาะลึกเข้าไปค่ะ ปรากฏว่าเขาค้นพบว่าเพราะในการทำงานค่ะ เรารู้ว่ามันมีความผิดพลาด มันมีความพลั้งเผลอเกิดขึ้นได้เสมอเลยนะคะ อาจจะเกิดจากการขาดทักษะ เกิดจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็ดี หรือเกิดจากความไม่รู้ค่ะ ไม่ว่าในเรื่องอะไรก็ตามค่ะ แต่ทีมที่เรียกว่าเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพสูงนั้น มีอะไรปุ๊บ เขาพร้อมที่จะเอามาพูด เอามาแก้ไข เอามาศึกษาเพื่อให้ได้เป็นกรณีศึกษาของการคิดวิเคราะห์เป็นบทเรียน ในครั้งต่อไปจะไม่มีสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นอีก และทุกๆ ครั้งของการรายงานค่ะ มันจะมีการจดบันทึกไว้ ดังนั้นคนในทีมจะเรียนรู้ค่ะ จากความผิดพลาดจะเรียนรู้ค่ะ จากประสบการณ์คนรอบข้างได้เสมอ เนื่องจากทุกๆ คนในทีมนั้น กล้าที่จะพูด กล้าที่จะบอก กล้าที่จะเสนอ ต่างกันนะคะ หลายๆทีมค่ะ ที่เราดูเหมือนว่าไม่เคยมีปัญหา ถามอะไรก็ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา แต่ปรากฏว่าองค์กรปวดหัวมากเลยค่ะ พบปัญหาอยู่เรื่อยๆ ตรงนี้แหละค่ะ เราถึงเรียกว่าทีมนั้นไม่มีความรู้สึกว่าปลอดภัยมากพอค่ะ เลือกที่จะกริบเงียบไปเลยดีกว่า เอมี่ เอมมันสันนะคะ ก็เลยให้คำนิยามค่ะ ของคำว่าทีม Psychological Safety ว่าเป็นความเชื่อร่วมกันของสมาชิกในทีมนะคะ ว่าทีมนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยพอค่ะ ในการกล้าที่จะเสี่ยงทำอะไรก็ตามที่จะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลได้ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหมายความว่าอะไรคะ หมายถึงว่าเวลาที่เราทำอะไรนะคะ กับคนในกลุ่มก็ตามแต่เนี่ย มันพร้อมที่จะต้องรับรู้ว่า เอ๊ะ คนในกลุ่มเขาสามารถที่จะโต้กลับเรามาเนี่ย เขาอาจจะไม่เห็นด้วยนะ เขาอาจจะคิดตรงข้ามนะ เขาอาจจะหัวเราะเยาะก็ได้นะ หรือเขาอาจจะชื่นชมก็ได้ เขาอาจจะอยากฟังก็ได้ และเขาอยากจะเรียนรู้ก็ได้ ตรงนี้มันเป็นความเสี่ยงมากเลยค่ะว่าการที่เราพูดอะไรสักอย่างหนึ่งออกไปเนี่ย เขาจะมีปฏิกิริยาโต้กลับอย่างไรกับเรา เขาจะตอบสนองอย่างไรกับเราค่ะ หากเรารู้สึกปลอดภัยมากพอ เราจะมั่นใจเลยค่ะว่าสิ่งที่เราพูดออกไปนั้นนะคะ มันจะเกิดการรับฟัง มันจะเกิดการนำไปเพื่อการแก้ไขและการปรับแก้ค่ะ เพราะนั้นเองค่ะ ลักษณะของทีมที่มีความปลอดภัยทางจิตวิทยานั้นจะสามารถนะคะทำให้คนในทีมนั้นมั่นใจมากพอ เพราะคนในทีมต่างสร้างการรับรู้ให้แก่กันและกันค่ะว่าเธอมั่นใจฉันได้นะ ถ้าสิ่งที่เธอพูดมาเนี่ย ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่รับฟัง และพร้อมที่จะช่วยนะคะ แก้ไขไปกับเธอได้ค่ะ ลองสำรวจดูนะคะว่าพฤติกรรมของเราค่ะ ในการที่เราอยู่กับทีมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนก็ดี กลุ่มที่ทำงานก็ดี ในกลุ่มเล็กๆนะคะ ประมาณตั้งแต่ 3-4 คนขึ้นไปถึงขนาดที่เรียกว่าประมาณ 12 คน โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าพอพูดการทำงานเป็นทีมจริงๆเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ลองดูนะคะว่าทีมของเราทำให้เราเชื่อมั่นได้ไหม เรารับรู้ได้ไหมนะคะ ว่าทีมปลอดภัยพอที่เราจะสื่อสาร ที่เรานั้นกล้าพูดและเป็นพื้นที่ปลอดภัยพอที่เราจะเสนอค่ะความเห็นหรือว่าแลกเปลี่ยนค่ะ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวของเราได้นะคะ เช็คกันค่ะในทีมนะคะว่าเรามีความปลอดภัยทางจิตวิทยามากน้อยแค่ไหน ทีมเรามีพื้นที่ปลอดภัยแค่ไหนค่ะ และในครั้งหน้าค่ะจะกลับมาพูดคุยกันนะคะว่า เอ๊ะและองค์ประกอบค่ะของทีม Psychological Safety นะคะของ Amy Edmondson เนี่ยว่าด้วยเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดตามค่ะ เรื่องพื้นที่ปลอดภัยหรือทีม Psychological Safety นี้นะคะ สามารถติดตามกันได้ค่ะที่ Facebook The Art of Change Thailand นะคะ เป็นแฟนเพจกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ The Art of Change Thailand ค่ะ ติดตามกันได้ใน Facebook นะคะ และสำหรับคลิปดีๆค่ะของ Alive by ดร.จิตรา ในครั้งหน้าค่ะจะพูดเรื่ององค์ประกอบของทีม Psychological Safety ค่ะ ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ